นี่ขับมาตลอดทางเนี่ย ไม่คิดเลยว่าเป็นกำแพงบ้านคน นี่น่าจะต้องเป็นกำแพงเมืองเชียงใหม่แน่ๆเลยอะ คฤหาสน์หลังใหญ่ขนาดนี้โดนจับเข้าไปด้วย เจ้าหนี้ของแต๋วเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยว่ะ จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย โทรมาอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โหโทรมาทั้งพรทั้งวันทั้งทีพร้อมใจอะไรขนาดนั้น
คุณเฉิดตามกลับมาแล้วยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะคุณหนู
คุณหนูจะรับเครื่องดื่มเย็นๆหรือว่าจะเป็นขนมหรือว่าเป็นผลไม้ก่อนดีคะ
ยังก่อนแล้วกันนะคะ แปมคิดถึงคุณพ่อมากเลยค่ะ ขอไปเจอคุณพ่อก่อนนะคะ คุณพ่อคงรอได้แหละเนาะ หยุด ไม่ต้องตามมา ฮัลโหล มีอะไร
ฮัลโหลแต๋ว นี่พวกมันทำอะไรเธอเปล่าอ่ะเป็นไงบ้างเนี่ย
พวกมัน พวกไหน
ไอ้พวกชายชุดดำไง ที่มันจับเธอเข้าไปในคฤหาสน์อ่ะ
นี่ นายรู้ได้ไงอ่ะคฤหาสน์ไหน แล้วตอนนี้นายอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็เห็นเธอโดนจับมาก็เลยไล่ตามมาเลยสิตอนนี้อยู่หน้าคฤหาสน์แล้ว ไม่ต้องห่วงนะแต๋ว เดี๋ยวจะหาทางเข้าไปช่วย
โอ๊ยไม่ต้องไม่ต้อง คือ ฉันรำคาญแล้วอะที่เจ้าหนี้จะมาทวงจะมาทวงจะมาไล่ตามอย่างเงี้ยฉันก็เลยเข้ามาเพื่อจะมาเจรจาแล้วก็ จะมาเคลียร์ให้มันจบๆไปเลยอะจะได้ไม่ต้องยุ่งกันอีก <laughs> ก็ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเสร็จแล้วฉันก็กลับไปนายกลับไปก่อนเถอะ
ไม่อะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าพวกมันจะยอมคุยกับเธอดีๆเอางี้เดี๋ยวฉันรอตรงนี้ถ้าเกิดว่าเธอมีอะไรนะเธอรีบโทรมาเลยนะเข้าใจไหมแต๋ว
ไม่ต้องรอ
หนูแตมลูก แตมคือใครอะแต๋ว
แค่นี้ก่อนนะ
แต๋วแต๋ว เอ้า
โอ้โหลูกพ่อโอ้ย พ่อน่ะดีใจที่สุดเลยนะที่หนูโทรมาบอกให้ส่งคนไปรับกลับบ้านน่ะ เป็นไงบ้างลูกหนูแตมฮะอยู่ดีกินสบายหรือเปล่าพ่อน่ะเป็นห่วงหนูมากเลยนะคิดถึงหนูแตมมากๆด้วย
แตมสบายดีค่ะคิดถึงคุณพ่อมากๆเหมือนกันนะคะ
ถ้างั้นน่ะกลับมาอยู่บ้านเราก็ดีแล้วอย่าไปไหนอีกนะลูกรู้ไหม หนูแตมอ่ะ คือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของพ่อเลยรู้ไหม
คุณพ่อก็เหมือนกันค่ะ
หนีไปไหนอีกนะ
หนูแตมจ๊ะ นี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะ ฉันดีใจที่สุดเลยนะหนูแตมที่หนูแตมกลับมาบ้านหนูแตมรู้ไหมจ๊ะตั้งแต่หนูแตมหายไปอ่ะ คุณพ่อหนูแตมก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เนี่ยน้ำหนักเพิ่มมาตั้ง2 กิโลแน่ คุณพ่อน่ะเขาทุกข์ใจเพราะว่าเป็นห่วงหนูแตมมากนะจ๊ะฉันเองก็ พลอยเป็นห่วงไปด้วยเลยอ่ะ
คุณอย่าไปพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวหนูแตมเขาก็รู้สึกผิดหรอกนะ
โอ๊ยตายแล้วคือชิเน่ขอโทษนะคะชิเน่ไม่ได้ตั้งใจจะหมายความว่าแบบนั้นนะคะ แต่ว่า หนูแตมไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะจ๊ะ แค่หนูแตมกลับมาบ้านเนี่ยแค่นี้ก็ดีมากพอแล้วจ้ะเพราะว่าต่อไปเนี่ยครอบครัวของเราก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสักทีเนาะ แล้วงานแต่งของเราก็จะได้ไม่ต้องเลื่อนออกไปอีกแล้วใช่ไหมคะ
งานแต่งของเธอเนี่ยไม่ต้องเลื่อนไปแล้วล่ะ เพราะว่าฉันมีหลักฐาน ที่จะทำให้งานแต่งเนี่ยมันต้องยกเลิกไปเลย
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง